พวกคุณเป็นคนให้เกียรติผมเหลือเกินขอบคุณที่ตบมือให้ผมนะและตอนนี้นะฮะมาสู่รอบแจ็คพอต และผู้ที่ได้เข้าไปในรอบแจ็คพอตก็คือสีน้ำเงินและก็คือคุณเจมส์นะฮะถ้าได้เงินไปจะเอาไปทำอะไรฮะ
ช่วงนี้ก็ทุ่มเทกับลูกครับ
ครับ
เอาไปลงคอร์สเรียนภาษาไทยกับลูกครับ
อ๋อตอนนี้ ลูกคุณพูดภาษาสเปนอยู่
ไม่คุยแล้วภาษาไทย
คือตอนนี้มันเป็นแบบว่าเราเป็นแบบว่าเหมือนเรียนออนไลน์
ครับ
แต่การเรียนออนไลน์เนี่ยมันทำให้เด็กได้ความรู้ไม่เต็ม 100% ก็เลยต้องหาคอร์สเรียนเพิ่ม
ครับ ครับ
แล้วเอาเงินตรงนี้ไปเป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับเงินรางวัลของเรานี้นะในนี้นะมีแบงค์พันแบงค์500แบงค์100แบงค์50 5 บาทมีหมด
ครับ
และนี่ก็คือ 30,000 ผมจะเอาเข้าไปวางฮะ
ครับ วางในนี้
ในนี้คุณใช้วางข้างนอกเหรอฮะ ไม่ได้
เขาถามดีๆเขาถามดีๆ เขาถามดีๆครับ
เขาถามผมก็ตอบ
เขาถามดีๆ
ถ้าเอาไว้ข้างนอกคุณจะเอามือเอื้อมมาถึง
ข้างนอกก็ไม่ได้
เอา
ไว้ข้างใน
เอาไว้ข้างในผมจะวางไว้เอาตรงนี้นะ
ตรงนี้
มันจะได้ปลิวขึ้น
โอเคโอเคครับ
นี่นะ
โอ้ยได้ง่ายได้ง่าย
บอกเลย ชีวิตผมเนี่ยช่วยเอาข้าวผัดมาหาผมด้วยไอ้บ้า
เนี่ยพี่นิกกี้หนูบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าแกล้งพี่หอย
โทษนะประตูอยู่ฝั่งลูก
เอาละครับ
กระซิบเลยนะ ปิดประตูปิดประตู
นี่คุณนี่นะจิตใจคุณนะเอาละครับคุณเจมส์ผมวางไว้ไม่ยาก
ครับ
เพราะว่ารายการแบบนี้ผมอยากให้ทางทีมงานบอกอยากให้
อันนี้ง่ายเลยอ่ะ
อันนี้ง่ายนะ
โอเค
ช่วยเชียร์ได้ช่วยบอกได้แค่อย่าช่วยเอามือเข้าไปแค่นั้นเอง
ตังงาเลยอันนี้ง่ายเลยตังงาเลยอ่ะ
โล
ขย่ำเลยอ่ะ
เรามาดูกันนะครับว่าคุณเจมส์นี่ทำรอบแจ็คพอตไปได้เท่าไหร่
ครับ
ลุ้นให้ได้เยอะๆแล้วกันนะครับเอาละครับได้ไปทั้งหมด
เท่าไหร่
ทั้งหมดเท่าไหร่ 14,403 บาทครับ
เยอะมาก
ถือว่าเป็น
เยอะมากเยอะมาก
ถือว่าเป็นค่าเทอมลูกแล้วกัน
ได้แล้ว
อ้าวได้แล้วนะ
ได้แล้ว
เล่นเกมเป็นไงบ้างน้องเมาส์
สนุกมาก
ครับ
มันมากเหนื่อยมากๆด้วย
คุณรู้สึกไงที่เขาชอบปล่อยให้คุณเนี่ยไปตกระกำลำบาก
ก็ว่าทำไมเมื่อวานเขาโทรมาหาผมแบบตอนดึกๆเลยเมาพรุ่งนี้ว่างไหมมารายการแบบคุณ
แต่ไม่เป็นไรนะฮะเรื่องเกมวันนี้สนุกไหม
สนุกครับสนุกครับแล้วก็วันนี้ผมไม่ค่อยเหนื่อยเพราะของผมเนี่ยมีคนเก่งอย่างน้องนิวแล้วก็มีคนออกหน้าแทนผมคืออย่างจีน่าถ้าเกิดใครได้ไปอยู่ตรงนี้แล้วอยู่กับสองคนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไร
ครับ
รอแบบยืนหล่อๆแล้วรับเงินกลับบ้านอย่างเดียว
แล้วถ้าอยู่ทีมนี้ถ้าอยู่ทีมนี้
ก็กลับบ้านแห้งๆ
ตกระกำลำบาก
ตกระกำลำบาก
แต่ว่าได้พูด
และได้ ประสบการณ์
คุณได้ประสบการณ์จากเขาเหรอฮะ
ไม่รู้มันไม่ได้อะไรเลย
ได้ถามนิดนึงพิธีกรใครเบอร์หนึ่งครั้งแรกเป็นยังไง
เฮ้ยผมบอกเลยว่าผมสนุกนะ เล่นเกมสนุกมาก
ครับพี่หอยครับ
นะครับ อย่างนี้อยู่ต่อ
มาอีกไหม
อะไรนะครับ แล้วแต่เขา
เอางี้ผมให้โอกาสอีก2 ครั้งมานี่ให้ดูเทปหนึ่งก่อนเทปหน้าก่อนถ้าโอเคค่อยเพิ่มอีกเทป
ให้อีกมา
พี่ขอแค่3ก็พอ พี่ขอแค่3ก็พอ
3เทปได้เลยผม
ได้